ครับ สวัสดีครับ ผมปราโมทซอฟต์แวร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมา แบ่งปันนะครับ แบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับ ข้อมูลนะครับ ด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งตัวผมเองก็ ทำงานเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมสร้างโปรแกรมเกี่ยวกับระบบงานให้กับธุรกิจต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขายปลีกหรือขายส่งนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของ ตัวโปรแกรมที่ผมจะมาแบ่งปันในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโปรแกรมที่มันสามารถที่จะ สร้างระบบให้ตรงกับธุรกิจหรือตรงกับเงื่อนไขของธุรกิจนะครับ ซึ่งการทำงานของ โปรแกรมก็ไม่ยากนะครับ การทำงานของโปรแกรม ที่ผมจะเอ่ยถึงมีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับในเรื่องของ การเก็บประวัตินะครับ การเก็บประวัติของสินค้านะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ เพิ่มเติมแก้ไขหรือปรับปรุงในเรื่องของ ฐานข้อมูลของสินค้าได้นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ แล้วก็สามารถจัดเก็บข้อมูลได้อย่างไม่จำกัดในเรื่องของจำนวนสินค้า นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการออกบิลขายหน้าร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บิลเงินสดใบเสร็จรับเงินนะครับ หรือเป็นใบส่งของ หรืออาจจะเป็นใบวางบิลนะครับ รวมไปถึงการรับสินค้าเข้านะครับ หรือจะเป็นแบบฟอร์มต่างๆนะครับ ที่นอกเหนือจาก ธุรกิจหรือ บางสำนักงานหรือบางบริษัทก็อาจจะมีแผนกเฉพาะนะครับ เราสามารถที่จะสร้าง นะครับ ระบบเนี่ย ให้เข้ากับ ธุรกิจหรือให้เข้ากับเงื่อนไขแต่ละแผนกได้นะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจัดเก็บก็สามารถที่จะนำมาวิเคราะห์ได้นะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นงานขายหรือสต็อกสินค้านะครับสต็อกสินค้าเองนะครับ ก็สามารถที่จะรู้จำนวนสินค้านะครับ เมื่อเวลาเราขายได้ทันที อันนี้เป็นเรื่องที่สะดวกนะครับ และก็ง่ายสำหรับผู้ใช้งานนะครับ ส่วนการขายหน้าร้านการออกบิลแต่ละบิลนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากผู้ใช้สามารถเรียนรู้ได้ง่ายนะครับ ซึ่งการทำงานก็เป็นระบบเมนูภาษาไทยนะครับ สำหรับท่านลูกค้านะครับที่ เป็น ลูกค้าที่ใช้เกี่ยวกับโปรแกรมที่ผมได้สร้างให้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ หลายๆที่นะครับหลังปีใหม่มาก็หลายๆที่ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มฟังก์ชัน เพิ่ม ออปชันให้กับ ตัวโปรแกรม หรือมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงระบบในธุรกิจนะครับ ก็สามารถที่จะ แก้ไขได้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดในเรื่องของ พื้นฐานของโปรแกรมนะครับไม่ได้เจาะลึกลงไปในรายละเอียดแต่ละส่วนนะครับในคลิปต่อไปผมอาจจะ ทำคลิปออกมาหรือว่าไลฟ์สดนะครับ หน้า Facebook นะครับ ก็ ท่านที่ กำลัง มองหานะครับกำลังมองหาโปรแกรมที่มาใช้ในธุรกิจที่ท่านทำอยู่เนี่ยก็สามารถติดต่อได้นะครับผมสามารถจะ ดีไซน์นะครับรูปแบบหรือ เชื่อมโยงข้อมูลให้มัน ตรงกับวัตถุประสงค์ของธุรกิจของท่านได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ มีการ เพิ่มแผนกขยายสาขานะครับก็สามารถจะต่อยอดนะครับกับระบบเดิมที่ใช้อยู่ได้นะครับหรือใครที่ ต้องการใช้ในสำนักงานที่ ต้องการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์มากกว่า นะครับ2เครื่องนะครับก็สามารถที่จะ ทำเป็น ระบบ network นะครับได้ ภายในออฟฟิศอาจจะเป็น5เครื่องหรือ10เครื่องก็ได้นะครับทีนี้นะครับ ผู้ที่ทำธุรกิจเปิดธุรกิจใหม่นะครับก็สามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้หรือว่า พิมพ์คำถามไว้ใต้ลิงก์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ พยายามตอบคำถามให้กับทุกท่านนะครับแล้วอาจจะนำคำถามของท่านนะครับไปอธิบายหรือไปแนะนำนะฮะต่อในคลิปต่อๆไปนะครับก็ ฝากนะครับทุกๆท่านนะครับช่วยนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆที่ทำธุรกิจร่วมกับธุรกิจเราแต่อาจจะเป็นเรารู้จักเพื่อนเรามีเพื่อนที่ต่างธุรกิจกันก็สามารถที่จะ ใช้โปรแกรมได้นะครับก็วันนี้นะครับอยากให้ทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับในเรื่องของโควิดรอบ2นะครับธุรกิจยังไงก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปนะครับผม คนหนึ่งนะครับขอให้กำลังใจทุกท่านได้สู้ๆรวมทั้งตัวกับผมเองด้วยนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านนะครับ ไว้ ในเรื่องของเกี่ยวกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์มีอะไรปรึกษาได้นะครับทิ้งคำถามไว้ได้นะครับหรือใครต้องการที่จะโทรมาสอบถามโดยตรงก็สามารถโทรมาได้นะครับเพื่อจะได้ ผมจะได้ให้ข้อมูลจากประสบการณ์ที่ผมได้ทำมานะครับหลายๆปีนะครับแล้วก็หลายๆธุรกิจด้วยนะครับเบอร์โทรของผมก็คือ 0970478673 นะครับหรือ add ไลน์ก็ได้นะฮะก็คือ ID เบอร์โทรได้เลยนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับก็สามารถ ส่งคำถามนะครับใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมทยอยตอบอย่างที่บอกนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วส่งต่อให้เพื่อนๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ